โอ้โห สันดอนดิน นี่น้ำลงเหรอคะเนี่ย มันเป็นแม่น้ำหรือว่ามันเป็นพื้นดินกันแน่คะ ทำไมเรืออยู่อย่างนี้คะทำไมเรือถึงอยู่ในสภาพนี้คะ นี่คือความเป็นอยู่ของชาวสมุทรปราการฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ป้อมผีเสื้อสมุทรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ เราจะต้องเดินขึ้นบันไดไปนะคะ เพื่อไปยังสะพานที่จะข้ามไปทางป้อมผีเสื้อนะคะ โดยผ่านสะพานแขวนนะคะ ที่เราถ่ายให้เห็นเมื่อสักครู่นี้จากคลิปแรกค่ะสะพานนี้คือสะพานที่อยู่ฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ ที่จะไปทางป้อมผีเสื้อค่ะ มีลักษณะคล้ายๆกับกึ่งสะพานแขวนนะคะ เราจะถ่ายให้เห็นว่าตอนนี้นะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในช่วงน้ำลงนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะคือเป็นสายที่เชื่อมต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มายังท่าเรือที่จะข้ามฟากไปพระสมุทรเจดีย์นะคะ ตรงนี้เกิดสันดอนดินขึ้นมากมายนะคะ เลยทำให้เรือนะคะ วิ่งไม่ได้ ข้ามฝั่งรับส่งผู้โดยสารก็ไม่ได้นะคะก็ทางเพจพระสมุทรเจดีย์นะคะ ทางจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็มีการแจ้งล่วงหน้านะคะ ระดับน้ำขึ้นน้ำลงของแต่ละวันให้กับผู้คนนะคะ ที่จะสัญจรไปมาใช้บริการข้ามฟากระหว่างฝั่งพระสมุทรเจดีย์แล้วก็ฝั่งปากน้ำนะคะ ให้ทราบตลอดระยะเวลาเลยนะคะ นี่ค่ะมันแห้งแบบนี้เลยนะคะ แห้งแบบไม่สามารถที่จะวิ่งได้จริงๆนะคะ แม้กระทั่งร่องน้ำเนี่ย ร่องน้ำที่เรือวิ่งได้นะคะ ก็ยังเรือยังไม่กล้าวิ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนู้นนะคะ ไกลๆตรงนู้นนะคะ เห็นเงาน้ำนะคะ คือร่องน้ำนะคะ ที่เรือจะวิ่ง แต่ตอนนี้น้ำมันลงมากจริงๆ ไม่สามารถวิ่งได้นะคะ เพื่อนๆดู อันนี้คือจากน้ำนะคะ จากแม่น้ำนะคะ ที่อยู่รายล้อมเกาะป้อมผีเสื้อนะคะ สันดอนดินขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ ตรงกับวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 นะคะ เวลาบ่าย 2:40 นะคะ น้ำก็แม่น้ำก็ระดับน้ำก็ยังไม่สูงขึ้นนะคะ เพราะถ้าระดับน้ำสูงขึ้นเนี่ยเขาจะท่วมหมดเลยนะคะ จะท่วมหมดเลย แต่ตอนนี้เราเห็น สันดอนดินนะคะ โอ้โห สันดอนดิน นี่น้ำลงเหรอคะเนี่ย มันเป็นแม่น้ำหรือว่ามันเป็นพื้นดินกันแน่คะ ทำไมเรืออยู่อย่างนี้คะทำไมเรือถึงอยู่ในสภาพนี้คะ นี่คือความเป็นอยู่ของชาวสมุทรปราการฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ กำลังจะพาเดินนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงฝั่งป้อมผีเสื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเดินลงบันไดไปนะคะ แล้วก็ต้องเดินตามทาง ผ่านป่ากงกลางนะคะ ไปที่ป้อมผีเสื้อค่ะ นี่เป็นแผนที่นะคะ แผนที่เกาะผีเสื้อนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งผ่านจุดนี้มานะคะ สะพาน เดี๋ยวเราจะต้องเดินมาทางนี้นะคะ พาดผ่านมาจนถึงจุดที่1แล้วก็เดินข้ามมาเป็นจุดที่2 3แล้วก็ไปจุดที่4นะคะ มาจุดที่5ที่6ที่7อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์นะคะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากร กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ แล้วจุดที่8นะคะ คือสะพานชมธรรมชาติและดูนกนางนวลค่ะ มาถึงฝั่งป้อมผีเสื้อนะคะ เจอป่าจาก เจอป่าโกงกางนะคะ ป่าจากเยอะเลย นี้จะเป็นทางลาดลงนะคะ นี่ค่ะ สามารถมองเห็นสะพานนะคะ ที่เราเพิ่งข้ามมาฝั่งจากฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นใหญ่มากต้นนี้ ป่าจากเยอะเลย อ่ะถึงพื้นแล้วนะคะ สรุปแล้วฝั่งนี้มีแต่ทางลาดลงนะคะ ไม่ต้องขึ้นบันไดเหมือนฝั่ง องค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ เนี่ยที่เรามา ข้ามสะพานมาฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้เรามาจากฝั่งโน้นค่ะ มองเห็นพระวิหาร แล้วก็ องค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ เราต้องเดินต่อไปทางโน้นนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ 800 ถึง 1 กิโลค่ะ 800 ถึง 1,000 เมตร พูดง่ายๆ เกือบกิโลนึงนะคะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะคะ ไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้นะคะ ถ้าเกิด น้ำขึ้นนะคะ จะขึ้นมิดหญ้าพวกนี้หมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้อย่างที่ถ่ายให้ดูนะคะ ระดับน้ำลดลงมาก เรือไม่สามารถวิ่งได้จริงๆนะคะ ก็เลยเห็นเป็นสันดอนดินเยอะแยะเลยโผล่ให้เราเห็นนะคะ นะคะ เรือไปไหนไม่ได้เลยนะคะ รอเวลาน้ำขึ้นอย่างเดียวนะคะ เดินชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ป่าจาก ฝนจะตกหรือเปล่า ถ้าฝนตกเราจะอยู่ยังไงเนี่ย อ๋อมีศาลา ให้เรากันฝนให้เรานั่งพักได้นะคะถ้าฝนตก มีเมฆอยู่ก้อนหนึ่ง หลบก่อนหลบก่อน มันเป็นเรือที่จอดอยู่ฝั่งข้ามเรือนะคะ ตอนนี้ ไปไหนไม่ได้ติดสันดอนเหมือนเดิม สันดอนดินโคลน น้ำมาแค่ตรงนี้นะคะมาถึงแค่ตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้แสดงว่าทางนี้สันดอนดินสูงกว่านะคะตรงนี้ต่ำกว่าน้ำก็เลยมาถึงได้แค่ตรงนี้นะคะตอนนี้เรือไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ท่าเรือวิบูลย์นะคะ ตอนนี้ก็มีคนมานั่งรอแล้วค่ะ รอว่าระดับน้ำพอไปได้เขาก็จะไปนะคะ เพราะว่าสันดอนทางฝั่งนี้จะเตี้ยกว่านะคะ ทางที่จะออกไปปากน้ำทางนี้สันดอนจะเตี้ยกว่า จะสันดอนไม่สูงนะคะเรือพอจะไปได้แต่ตอนนี้คงไปไม่ไหวจริงๆนะคะ เรือเลยไม่ออกคนก็เลย นั่งรอที่ท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำเวลานะคะ ตอนนี้อากาศมืดครึ้มนะคะกลัวฝนตกเดี๋ยวจะไม่มีที่พักนะคะ นี่ เป็นลักษณะ สันดอนนะคะ ก็มีศาลาป้อมผีเสื้อสมุทรนะคะให้นั่งพักเป็นระยะนะคะแต่ขอบอกว่ายุงลายเยอะมากค่ะด้วยความที่ว่าด้านหลังเขาเป็นป่าจากนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึง หน้าป้อมผีเสื้อสมุทรแล้วนะคะเห็นธงชาติไทยปลิวไสวเลยค่ะ ตรงนี้คือท่า คือโป๊ะท่าขึ้นท่าลงเรือนะคะของ ทหารเรือนะคะกองทัพเรือกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวไปทางซ้ายนะคะ ทางด้านโน้นคือจุดหมายของเรานะคะ ดูฝั่งนี้สิ น้ำเขาลงอะไรขนาดนั้น น้ำลงมากๆเลย เรือเล่นไม่ได้นะคะ น้ำแค่นี้ไม่พอ วิ่ง <laughs> ท้องเรือติดแน่ สันดอนดินเยอะมาก นี่ค่ะ ป้อมผีเสื้อสมุทร ป้อมพระจุลจอมเกล้า ฐานทัพเรือกรุงเทพกองทัพเรือนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว Directory จะมีจุดบอกนะคะว่าในป้อมมีอะไรบ้าง มีป่าชายเลน แม่น้ำเจ้าพระยาท่าเทียบเรือศาลาริมน้ำ คลังเก็บดินปืน อาคารพิพิธภัณฑ์ เยอะแยะเลย เดี๋ยวดูว่าเราจะไปได้ถึงแค่ไหนนะคะ ฝนฟ้ากำลังจะมา อันนี้เป็นหินนะคะที่เขาคุมด้วยตะข่ายนะคะ การกัดเซาะของน้ำนะคะ เราผ่านการลงชื่อเข้าเยี่ยมชมนะคะ เราต้องมา ลงชื่อเยี่ยมชมตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องลงชื่อก่อนนะคะ มากี่คนก็ลงไว้ วันนี้เรามาคนเดียวก็ลงแค่1คนนะคะ ข้างในนี้สงบนะคะ เย็นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าฝนเขาจะเทลงมาตอนไหนนะคะ เอาเป็นว่ารีบดูรีบออกนะคะ รีบดูรีบกลับค่ะ ท่องโลกประวัติศาสตร์เขาธรรมชาติ อันนั้นเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ รู้สึกวันนี้น่าจะปิดแล้วนะคะ ปิดแล้ว วันนี้วันศุกร์ก็ปิดเร็วหน่อยนะคะ ตรงนู้นเป็นอาคารหลังเก่านะคะ ปัจจุบันนี้ก็จะด้านในก็จะมี ศาลแม่นางนะคะ ศาลแม่ย่านาง ค่ะ พิพิธภัณฑ์ป้อมผีเสื้อนะคะ ปิดแล้วค่ะ เดินต่อมาทางนี้เลย เลี้ยวซ้าย ตามทางเดินไปเลยนะคะ ต้นพิกุลทอง มีดอกออกสีเหลืองๆส้มๆนะคะ ต้นพิกุลทอง เป็นต้นไม้โบราณนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ดูผิด เหลืองๆส้มๆนะคะ คือต้นโพทะเลค่ะ เขียนไว้ว่าโพทะเลนะคะ เป็นอย่างนี้เหลืองๆส้มๆ ส่วนต้นพิกุลทองนะคะ จะเป็นแบบนี้ดอกเขาจะหอมนะคะ ถัดมาตรงนี้คือต้นไทรนะคะ ต้นไทร ไปต่อ อาคารหลังที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คือคลังทุ่นระเบิดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ด้านในนี้จะมีการแสดงท่องเที่ยวประวัติศาสตร์นะคะ ย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์112นะคะ แล้วก็มีแม่ย่านางค่ะ แม่ย่านางนะคะ คาถาบูชาพระแม่ปาละวดีนะคะ จะเป็นรูปภาพนะคะ ตั้งแต่สมัยที่เราทำการค้าขายกับชาวต่างประเทศนะคะ เป็นปืนรบนะคะ อันนี้เป็นลูกปืนค่ะ ลูกปืนโบราณนะคะ ภาพเขียนนะคะ ตัวหนังสืออักษรนะคะ ก็เล่าถึงประวัติความเป็นมาบทความบทกวีนะคะ ออกจากคลังเรือทุ่นระเบิดมาก็จะเป็นสะพานขึ้นไปยังอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ โอ้ลมเย็นมากเลยเพื่อนๆ เป็นอนุสาวรีย์นะคะของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เห็นหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะคะ หันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ฝั่งโน้นคือฝั่งปากน้ำนะคะ น้ำลงค่ะ ตรงนี้ก็สันดอนดินตื้นเขินเช่นกันนะคะ น้ำลงมากๆลงสุดๆเลยค่ะ มีเมฆฝนอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องรีบถ่ายทำและรีบออกค่ะ อยู่นานไม่ได้เพราะว่าแถบนี้นะคะอยู่ติดริมแม่น้ำนะคะฝนฟ้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวแถมเวลาตกนะคะฝนตกก็มีลมตามมาด้วย วันนี้ดีใจนะคะ ได้มา ถ่ายทำคลิปนะคะ ที่ป้อม ผีเสื้อนะคะแล้วก็ได้มาไหว้กรมหลวงชุมพรนะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ หอชมเมืองสมุทรปราการที่เรายืนอยู่ตรงองค์พระสมุทรเจดีย์เราก็สามารถมองเห็นหอชมเมืองได้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า ปากน้ำนะคะกำลังเห็นรถไฟฟ้าวิ่งเคลื่อนเข้าสู่ตัวสถานีนะคะ ดูค่ะ ถ่ายซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ร่องน้ำตรงนี้นะคะร่องน้ำที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะใกล้ๆตรงนี้ คือที่ท่าเรือนะคะถ้าวิ่งข้ามถ้าสามารถวิ่งได้เรือเขาก็จะออกมาตามร่องน้ำนะคะมาตามร่องน้ำแถบนี้นะคะ มาตามร่องน้ำแถบนี้ มาตามร่องน้ำแถบนี้นะคะ เพื่อออกไปตรงนู้นนะคะตรงที่มีเรือจอดนะคะเราก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามคือฝั่งปากน้ำค่ะ ถ้าเรามองดีๆนะคะเราจะแยกได้นะคะว่าส่วนไหนคือส่วนน้ำอันไหนส่วนไหนคือพื้นดินนะคะที่เป็นดำๆนะคะจะเป็นพื้นดินทั้งหมดเลยนะคะสันดอนดินสูงมากนะคะ ส่วนที่เป็นพื้นน้ำก็จะเป็นริ้วๆพิ้วๆเวลาเจอลมนะคะ ถัดไปด้านนู้นนะคะไกลๆทางด้านนู้นนะคะตรงหัวมุมสุดไกลป่าโกงกางนะคะ จะเป็นป้อมพระจุลจอมเกล้าค่ะ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เรือข้ามฟากจากพระสมุทรเจดีย์ไปปากน้ำข้ามฟากแล้วค่ะตอนนี้ฝนตกนะคะ ต้องเร่งมือเร่งมือค่ะรีบกลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ